สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จันทร์ที่ 6 ตุลานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปีนี้ออกสตาร์ทอืดไปหน่อย แต่ซิตี้ยังไงก็เป็นซิตี้นะครับเขามีมาตรฐานของแชมเปี้ยนอยู่ เออร์ลิงฮาลันด์ก็ยังยิงได้สม่ำเสมอ ล่าสุดซิตี้เนี่ยไม่แพ้มา 7 นัดติดต่อกันรวมทุกถ้วยนะครับ เมื่อคืนนี้บุกชนะทีมพึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด ซิตี้แซงขึ้นที่ 5 ไปแล้วนะครับ ตามจ่าฝูงแค่ 3 คะแนน อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลไม่ได้สนุกกันแค่ 2 ทีมอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนคริสตัลพาเลซ โดนหยุดสถิติไม่แพ้ใครมา 19 นัดติดต่อกันนะครับ The Eagles เนี่ยบุกไปแพ้เอเวอร์ตัน 2-1 แฟนทอฟฟี่ดีใจกันใหญ่เลยนะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งจะแพ้พาเลซมา แต่พาเลซมาแพ้เอเวอร์ตันเว้ยเฮ้ย ก็บลัฟกันนิดหน่อยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันจากเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้นะ ซิตี้เกมนี้ให้ออสการ์บ๊อบกับซาบินโยเป็นตัวริมเส้นนะครับทีจานี่ไรเดอร์สกับโรดรี คุมแดนกลางส่วนหน้าเป้าก็เหมือนเดิมนะครับเออร์ลิงฮาลันด์ ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดทีมเจ้าบ้านนะครับประตูใช้ควินเคเลอร์จอร์แดนเฮเดอร์สันลงตัวจริงนะครับข้างหน้ามีเควินชาเดอร์กับอีกอร์ติอาโก้นะ เปิดมา 9 นาทีซิตี้ได้ประตูแล้วนะครับยอสโกกวาดิโอเนี่ยเปิดยาวให้เออร์ลิงฮาลันด์ หนีเซฟฟันเดนเบิร์กกับเนธันคอลลิน2เซนเตอร์เบรนท์ฟอร์ดนะครับแข็งแรงมากเลยฮาลันเนี่ย เลี้ยงหนีกองหลังแล้วซัดตูมเดียวตรงตะข่ายเลยนะครับยิงอย่างแรงเลยอ่ะ <laughs> ควินหมดสิทธิ์จริงนะครับซิตี้ขึ้นนำ1-0 เออร์ลิงฮาลันทำสถิติยิง 9 นัดติดต่อกันทั้งในสโมสรและทีมชาตินะครับฤดูกาลนี้ฮาลันซัดไปแล้ว 12 ประตูรวมทุกถ้วยนะ ร้ายกาจเหมือนเดิมนะครับ แมนซิตี้ยังบุกต่อเนื่องนะครับใช้ออสการ์บ๊อบเนี่ยลากเลื้อยเจาะแบ็กซ้ายทีมเจ้าบ้านนะ สร้างโอกาสยิงได้หลายครั้งเลยนะครับในครึ่งแรกสำหรับแมนซิตี้นะครับแต่ว่าทำเพิ่มไม่ได้นะฟิลโฟเดนยิงไซด์ออกนะครับทีจานี่ไรเดอร์สหวดไปติดเซฟคุยเป็นเคเลอร์นะ ครึ่งแรกซิตี้นำแค่ลูกเดียว แถมยังเสียโรดรี้ที่เจ็บด้วยนะครับท่านผู้ชมครับโรดรี้เนี่ยเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลัง โดนเปลี่ยนออกตั้งแต่นาที 22 นะครับนิโก้กอนซาเลสลงมาแทนนะครึ่งแรก 1-0 กับแมนซิตี้ ครึ่งหลังเรือใบสีฟ้ากลับมาบุกต่อนะครับแต่ว่าเจอโต้ นาที 47 อารอนฮิกกี้นะครับโยนยาวจากหลังขึ้นมานะครับของทางเบรนท์ฟอร์ดนะ ยอสโกกวาดิโอมงพลาดนะครับท่านผู้ชมครับมงพลาด อีกอเตียโก้กองหน้าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้บอลหลุดเดี่ยวเลย กระชากหลุดเดี่ยวไปรอบเป้าเลยนะครับแต่ยิงไม่ผ่านจานลูจิดอนนารุม่าครับดอนนารุม่าออกมาดีนะครับปิดมุมแล้วก็บล็อกลูกยิงของอีกอเตียโก้ไว้ได้นะครับนะพลาดโอกาสสำคัญเลยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ครึ่งหลังเบรนท์ฟอร์ดใช้บอลยาวโจมตีนะครับ ทั้งโยนยาวแล้วก็ทุ่มไกลนะครับ <laughs> ซิตี้เจอเข้าไปก็ปั่นป่วนเหมือนกันนะยังดีที่เบรนท์ฟอร์ดไม่แม่นนะครับ นาทีสุดท้ายมีเสียวลูกหนึ่ง ดอนนารุม่าทำเสียวเองนะครับเตะเปิดเกมไม่ดีนะครับเตะปังออกมาโดนเควินชาร์เดอร์บล็อกแต่ว่าบอลไม่เข้ากรอบนะครับรอดตัวไปนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ครับซิตี้ไม่แพ้มา 7 นัดติดต่อกันรวมทุกถ้วยนะครับอันดับแซงขึ้นที่ 5 ตามจากฝูงอาร์เซนอลแค่ 3 คะแนนเท่านั้นนะ ซิตี้มาแล้วนะครับ หลังเกมเออร์ลิงฮาลันด์เนี่ยบ่นเรื่องแท็กติกของทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นอย่างกับทีมสโต๊กยุคกุนซือโทนี่พิลิสเมื่อ 15 ปีที่แล้วสโต๊กยุคนั้นเนี่ยอาศัยลูกทุ่มไกลของโรรี่ดีแลบเป็นอาวุธสำคัญนะครับ จำได้ไหมโรรี่ดีแลบเนี่ย <laughs> แฟนบอลยุคเก่าหน่อยหนึ่งเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีนะครับจอมทุ่มไกลนะครับโรรี่ดีแลบนะ ฮารันบอกเบรนท์ฟอร์ดชุดนี้เหมือนสโต๊กเลย <laughs> ตัวใหญ่นะครับทุ่มไกลอย่างเดียวนะแถมเกมรับกองหลังยืนต่ำ5ตัวนะครับเจาะยากมากๆนะ พูดถึงโรรี่ดีแลบจอมทุ่มไกลของสโต๊กในอดีตนะครับท่านผู้ชมครับนะเขาคือหนึ่งในตำนานของบอลอังกฤษ โรรี่ดีแลบเนี่ยทุ่มได้ไกลถึง 40 เมตรนะครับมีส่วนทำให้สโต๊กได้ประตูถึง 24 ลูกในพรีเมียร์ลีก โรรี่ดีแลบก็คือคุณพ่อของเลียมดีแลบกองหน้าเชลซีชุดปัจจุบันนะครับโอเค ซิตี้ได้ 3 แต้มนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนคู่อื่นนะครับนิวคาสเซิลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 บรูโน่กิมาไรส์ยิงลูกแรกนาที 58 นะครับส่วนลูก 2 นิกโวเตอร์มาเดอร์สังหารจุดโทษนาที 84 นิวคาสเซิลเก็บ 3 แต้มนะครับส่วนทีมเจ้าป่าฟอเรสต์ยังไม่เคยชนะเลยตั้งแต่แอนส์พอสเตโคกลูเข้ามาคุมทีม คุมมา 7 นัดนะครับพี่แอนยังไม่ชนะเลยนะครับ ภายในสัปดาห์นี้เนี่ยแอนส์พอสเตโคกลูจะเข้าห้องเย็นนะครับ คุยกับเจ้าของทีมฟอเรสต์คือเอวังเจลอสมารินาคิส พี่แอนก็ทำใจไว้แล้วนะครับว่ามีสิทธิ์โดนปลดเหมือนกันนะ เอเวอร์ตันแซงชนะคริสตัลพาเลส 2-1 นะครับ พาเลสไม่แพ้มา 19 นัดติดรวมทุกถ้วยเกมนี้ถ้าชนะเนี่ยจะแซงขึ้นที่2นะเป็นเกมสำคัญเลยนะครับครึ่งแรกพาเลสบุกน่ากลัวนะครับโอกาสเพียบเลยไทริกมิเชลยิงชนสามเหลี่ยมนะครับชองฟลิปมาเตต้าซัดติดเซฟประตูจอร์แดนพิกฟอร์ด นะจนกระทั่งนาที 37 พาเลสได้ประตูขึ้นนำ สมควรจะนำจริงนะครับขึ้นนำจากลูกยิงของดานิเอลมุนยอสครับแบ็คขวาลุยขึ้นมาซัดมุมแคบผ่านจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าไปนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยโอเคพาเลสก็ยังดีอยู่นะครับนะน่าจะยิงเพิ่มได้นะครับชองฟิลิปมาเตต้าหลุดเดี่ยวนะ แต่ว่ายิงโดนสกัดจากเส้นนะครับพาเลสนำแค่ลูกเดียว ไอ้ตรงนี้แหละสำคัญนะครับไม่ได้ลูก2นะจนกระทั่งช่วงท้ายเนี่ยปรากฏเอเวอร์ตันได้จุดโทษนะครับครึ่งหลังเอเวอร์ตันเล่นดีขึ้นจริงครับท่านผู้ชมครับแล้วมาได้จุดโทษนะจากลูกที่ทีมอิเรบูนัมนะครับตัวสำรองเนี่ยโดนมักซองลาครัวกองหลังพาเลสทำฟาวล์นะครับ จุดโทษ อิลิมองเอ็นจายสังหารเข้าไป เอเวอร์ตันตีเสมอเป็น1-1 เกมพลิกเลยนะครับ ช่วงท้ายเอเวอร์ตันคึกคักนะครับลุยต่อเนื่อง นาที 93 เอเวอร์ตันได้ประตูที่ 2 จากแจ็คกรีลิช มาจากลูกโยนจากขวาเข้าไปกลางนะครับเบโต้ในโขกจอๆติดเซฟประตูดีนเฮนเดอร์สันแบ็คขวาดานิเอลมูนยอสพยายามจะเตะทิ้งนะครับแต่ว่าเตะไปโดนแจ็คกรีลิชบล็อกนะครับแจ็คเนี่ยหงายเท้าบล็อกลูกเตะทิ้งนะครับบอลเด้งกลับเข้าประตูเรียบร้อยเลยนะครับเป็นประตูของแจ็คกรีลิชครับท่านผู้ชมครับเอเวอร์ตันแซงชนะคริสตัลพาเลซ2-1พาเลซเสียสถิตินะครับแพ้นัดแรกในรอบ 20 เกมนะครับ แอสตันวิลล่าเล่นในบ้านชนะเบอร์ลี่ 2-1 ครับดอนเยลมาเล่นเหมาคนเดียว2ลูกให้กับวิลล่านะครับส่วนเบอร์ลี่ได้จากเลสลี่โอกุชุกวูนะครับ วูฟเล่นในบ้านเสมอไบรตัน1-1นะครับวูฟเนี่ยนำก่อนจากลูกที่บาร์แวร์บรูเกนประตูไบรตันทำเข้าประตูตัวเองนะครับ โชคร้ายก็คือลูกเนี้ยมาชามูเนสซี่นะครับของวูฟยิงเต็มๆเลยแล้วแวร์บรูเกนเนี่ยปัดไปชนคานนะครับบอลตกลงมาโดนหลังแวร์บรูเกนเด้งเข้าประตูตัวเองนะครับอันนี้คือโชคร้ายสุดๆนะครับนะแต่ไบรตันไม่แพ้ครับยานปอฟานเทคเคอร์มงตีเสมอก่อนหมดเวลา4นาทีนะครับวูฟกับไบรตันแบ่งแต้มกันไป คะแนนหลังจากจบวันอาทิตย์นะครับจบนัดที่ 7 อาร์เซนอลนำจ่าฝูงนะครับ7นัด16คะแนนลิเวอร์พูล7นัด15คะแนนที่3สเปอร์14คะแนนนะครับที่4บอร์นมัธ14คะแนนลูกได้เสียสเปอร์ดีกว่านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาอยู่ที่5นะครับ7นัดมี13คะแนน พรีเมียร์ลีกจะพักเบรกทีมชาติ2สัปดาห์นะครับท่านผู้ชมครับกลับมาอีกทีนึงก็คือเสาร์ที่18ตุลาคม ระหว่างนี้ พวกตัวที่เจ็บก็จะได้พักรักษาตัวนะครับ มาร์ติน เอเดการ์ดกัปตันทีมอาร์เซนอลที่เจ็บจากเกมชนะเวสต์แฮมเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่าเจ็บเข่าซ้ายถอนทีมชาตินอร์เวย์เรียบร้อยแล้วนะครับเอเดการ์ดอยู่รักษาตัวที่อังกฤษนะครับอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้บอกว่าเอเดการ์ดจะพักนานแค่ไหนนะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าถ้าเจ็บระดับ 1 พัก 1-3 สัปดาห์ก็โอเค ถ้าเจ็บระดับ 2 พัก 3-6 สัปดาห์นะครับแต่ถ้าเป็นระดับ3เนี่ยพักนานหน่อย 6-10 สัปดาห์ แต่เขาดูแล้วนะครับเอเดการ์ดเนี่ยน่าจะเจ็บระดับ 1 หรือ 2 มากกว่าก็คือ ไม่น่าจะเกิน 3-4 สัปดาห์อย่างมากนี่คือเดือนหนึ่ง อย่างมากเดือนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าเจ็บไม่หนักเนี่ยอาจจะสัก 2 อาทิตย์ก็โอเคละนะอันนี้ต้องรอดูนะครับ ส่วนทางลิเวอร์พูลตัวที่เจ็บตอนนี้ก็คืออีบูโคนาเต้กับแอนดี้โรเบอร์สัน อีบูเจ็บต้นขานะครับคาดว่าเขาจะไปรายงานตัวกับทีมชาติฝรั่งเศสในวันนี้ให้หมอทีมชาติตรวจก่อนนะครับนะตรวจก่อนแล้วค่อยสรุปว่าจะให้เล่นหรือว่าถอนทีมชาติถ้าถอนต้องพักนานแค่ไหนอันนี้ค่อยว่ากันนะครับ ส่วนแอนดี้โรเบอร์สันเจ็บจากเกมกับเชลซีเช่นเดียวกันนะครับเดินกระเพลกออกจากสนามเลยนะตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าเจ็บอะไรหรือว่าหนักแค่ไหนถ้าดูไม่ดีเนี่ยก็อาจจะต้องถอนจากทีมชาติสกอตแลนด์นะ ลิเวอร์พูลแพ้3นัดรวดใน1สัปดาห์ช่วงนี้เครียดหน่อยแต่กัปตันทีมเวอร์จิลฟานไดค์เขาขอให้นักเตะกับแฟนบอลเนี่ยรวมพลัง กอดคอแล้วก้าวผ่านปัญหาไปด้วยกัน You never walk alone นะครับนะฟานไดค์บอกรู้อยู่แล้วล่ะว่าปีนี้หนักมาก แต่ถ้าทุกคนรวมใจกันเชื่อว่าลิเวอร์พูลผ่านไปได้แน่นอน ฟานไดค์ยังบอกว่าแบ็คขวาลิเวอร์พูลที่ยังไม่ลงตัวตอนนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับการเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับ ปีก่อนเทรนต์ก็ลงไม่ได้ตั้งหลายนัดไม่เห็นมีอะไร ช่วงนี้เป็นช่วงปรับตัวเดี๋ยวก็ดีเองนะฟานไดค์บอกเดี๋ยวก็ดีเองนะโอเครอดูกันไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook และ TikTok พรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ